สุขศรีลูกลุงผู้ใหญ่นะมันก็จะมาเรียนต่อที่รามตอนเด็กๆนะเคยวิ่งเล่นกับมึงบ่อยๆได้ข่าวว่ามันไม่ค่อยจะแข็งแรง ลุงผู้ใหญ่เขาก็เลยฝากให้มาพักกับเรา
บางบทของชีวิตหนักๆต้องสู้ต้องขยันต้องอดทน
เราอะนะอยากเอาปริญญาไปฝากพ่อกับแม่จัง
ไมค์ภิรมย์พรก็
แล้วเธอล่ะ
เป็นเพลงที่ฟังทีไรก็มีแรงใจลุกขึ้นสู้ชีวิตทุกครั้งครับ ไม่รู้ชีวิตนี่อะไรจะลำบากนักหนานะพี่
สามัญชน
บอล เพลงไหนก็เศร้าตลอดเลย
จนไม่ม
เข้ากับชีวิตีกูจริงๆเหรอ
นามบัตร ทำงานเงินเดือนจำกัด วุฒิใบ ประกาศม.3 รองตนอยู่ไว้ก็เพราะใจได้รักคนงามสาวทุ่งเข้ากรุงเรียนรามส่งหญิงงามเสริมกำลังใจความหวังยังไกล
เหมือนเดิมครับวันนี้วันอาทิตย์
แต่ใจ ก็ยัง
เดี๋ยวเกียร์ก็ต้องไปมหาลัยธรรมศาสตร์
หากเทอมหัวใจไม่ปิด รักคงไม่ติดตรงไหน สู้งานให้สมช่วยแม่พ่อให้พอสบายแล้วเร่งสร้างตนเร็วไว ให้พอคู่ควรคง ปริญญาตรีพี่คงตามน้องไม่ ติด จะสร้างปริญญาชีวิตไว้รอร่วมทางชีวิตขอเพียงสาวรามอย่ามองข้ามเมื่อยามได้ดีเรียนจบปริญญาตรีอย่าลืมพี่ม.3กันก่อน เป็นสามัญชน ความทนไม่ม
อร่อยดีคีรับเซเว่นเรื่อง
จำกัด จะลุยด้วยใจยืนหยัด แม้ยังอยู่ข้างถนน ไอ้หนุ่มม.3จะไม่ทำให้น้องอายคนสาวรามจะได้กังวลที่จะสร้างตน
ผมก็ไอ้หนุ่มปอโทใบที่สองจะไม่ทำให้น้องอายคนนะกับประมาณนั้นนะ
ให้น้อง ใจ
เข้ากับชีวิตจริงๆ
เป็นสามัญชน ความทนไม่มีจำกัด จะลุยด้วยใจยืนหยัด แม้ยังอยู่ข้างถนน ไอ้หนุ่มม.3จะไม่ทำให้น้องอายคน สาวรามจะได้กังวล ที่จะสร้างตน ให้น้อง ตั้งใจ
ที่โน่นหนาวนะ น้องซื้อมาฝาก